การสร้างสูตรการคำนวณ ใน Excel คุณสามารถทำการคำนวณได้ อย่างเช่น บวก ลบ คูณ หาร ซึ่งปกติแล้วจะมี สาม วิธีในการคำนวณ วิธีที่ หนึ่ง เริ่มจากการใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วใส่ตัวเลขที่ต้องการคำนวณเข้าไป โดยตัวเลขแต่ละชุดจะต้องถูกแยกด้วยเครื่องหมายบวก ลบ คูณ หาร ยกตัวอย่างเช่น เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก สามสิบเอ็ด เมื่อกด Enter โปรแกรม Excel จะทำการคำนวณตัวเลขเหล่านี้ แล้วใส่คำตอบลงในเซลล์เดิมที่คุณกรอกไว้ วิธีที่ สอง คือการใช้ฟังก์ชัน โดยใส่เครื่องหมายเท่ากับ ตามด้วยฟังก์ชันที่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่น เท่ากับ sum วงเล็บ แล้วใส่ตัวเลขที่คุณต้องการลงในวงเล็บ โดยแยกแต่ละชุดตัวเลขด้วยเครื่องหมายคอมมา ถ้าตัวเลขมีอยู่ในสมุดงานของคุณ ให้คลิกที่เซลล์นั้นๆ วิธีที่ สาม การใช้คุณสมบัติฟังก์ชัน AutoSum ของ Excel ซึ่งใช้หลักการเหมือนกับ Point and Click ยกตัวอย่างเช่น ลากเมาส์จากเซลล์แรกถึงเซลล์สุดท้ายที่ต้องการคำนวณ แล้วคลิกที่ AutoSum โดยเราสามารถทำได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องพิมพ์สูตร วิธีการสร้างสูตรการคำนวณ สูตรคำนวณใน Excel จะเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเสมอ มีวิธีดังนี้ คลิกที่เซลล์ที่ต้องการใส่สูตร จากนั้นพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ ตามด้วยสูตรคำนวณ โดยพิมพ์ลงในเซลล์หรือแถบสูตรก็ได้ เช่น เท่ากับ บี สอง คูณ ซี สอง แล้วคลิกที่เครื่องหมายถูก หรือกด Enter การย้ายและคัดลอกสูตร เมื่อย้ายสูตร การอ้างอิงเซลล์ในสูตรจะไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใช้การอ้างอิงเซลล์ชนิดใดก็ตาม เมื่อคัดลอกสูตร การอ้างอิงเซลล์อาจเปลี่ยนได้ตามชนิดของการอ้างอิงเซลล์ที่ใช้ การย้ายสูตร เลือกเซลล์ที่มีสูตรที่ต้องการจะย้าย จากนั้นให้คลิกขวาแล้วเลือก Cut เลือกเซลล์ที่ต้องการจะย้ายสูตร แล้วคลิกขวากดวาง การคัดลอกสูตรทำได้ดังนี้ เลื่อนเมาส์ไปชี้ที่มุมล่างเซลล์ที่เก็บสูตรต้นฉบับ จากนั้น ลากเมาส์คัดลอกเซลล์ไปยังเซลล์ที่อยู่ด้านล่างตามที่ต้องการ การใช้งานสูตรที่สร้างเอง Formula หรือสูตร คือการสั่งให้ Excel คำนวณค่าบางอย่างที่เราใส่ลงไป ก่อนที่จะแสดงผลของการคำนวณออกมา โดยเราใส่ทุกอย่างหลังเครื่องหมายเท่ากับ ยกตัวอย่างเช่น เท่ากับ สี่ คูณ สิบสอง คือการนำ สี่ ไปคูณกับ สิบสอง หรืออ้างอิงจากเซลล์ที่เก็บข้อมูล เช่น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ บี หนึ่ง หมายถึง นำค่าตัวเลขที่เก็บไว้ในเซลล์ เอ หนึ่ง ไปคูณกับค่าตัวเลขในเซลล์ บี หนึ่ง การใช้สูตรสำเร็จ การใช้ฟังก์ชัน เราอาจจะพูดได้ว่า ฟังก์ชันของ Excel ก็คือสูตรสำเร็จที่โปรแกรมจัดทำไว้ให้แล้ว เพียงแต่เราใส่ค่าที่ต้องการเข้าไปเท่านั้น หน้าที่ของฟังก์ชันก็คือ นำข้อมูลที่ใส่เข้าไป กระทำการบวก ลบ คูณ หารกัน ยกตัวอย่างเช่น การหาค่ารวม sum คลิกที่เซลล์ที่ต้องการแสดงผล จากนั้นเลือกไปยังแถบฟังก์ชัน AutoSum แล้วเลือก Sum โปรแกรมจะทำการพิมพ์สูตรให้เราโดยอัตโนมัติ แล้วเราสามารถเลือกช่วงเซลล์ที่ต้องการคำนวณได้ จากนั้นกด Enter โปรแกรมจะทำการคำนวณให้เราตามอัตโนมัติ การทำงานข้ามเวิร์กชีต การอ้างอิงถึงตำแหน่งเซลล์ระหว่างเวิร์กชีตคนละชื่อกันนั้น ต้องอ้างอิงถึงชื่อเวิร์กชีตก่อน คั่นด้วยเครื่องหมายอัศเจรีย์ ตามด้วยตำแหน่งเซลล์ที่ต้องการ ตามรูปแบบนี้ เท่ากับชีตหนึ่ง อัศเจรีย์ เอ ห้า ยกตัวอย่างการหาผลรวม โดยการอ้างอิงเซลล์ภายในชีตหนึ่ง เพื่อไปแสดงผลลัพธ์ที่ชีตสอง โดยทำการใส่ฟังก์ชันการคำนวณ แล้วใส่ชื่อ Worksheet ที่ต้องการ จากนั้นคั่นด้วยเครื่องหมายอัศเจรีย์ แล้วตามด้วยเซลล์ที่ต้องการคำนวณ โปรแกรมจะทำการคำนวณ โดยอ้างอิงเซลล์ที่อยู่ต่าง Worksheet กัน การทำงานข้าม Workbook เมื่อใช้ข้อมูลในไฟล์อื่นในการสร้างสูตร สามารถทำได้ โดยจะมีชื่อไฟล์ที่ถูกลิงก์อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บเหลี่ยม ตามด้วยชื่อ Worksheet และตำแหน่งอ้างอิงเซลล์จะต้องใส่เครื่องหมายดอลลาร์ เช่น เท่ากับ วงเล็บเหลี่ยมเปิด Book หนึ่ง วงเล็บเหลี่ยมปิด ชีตหนึ่ง อัศเจรี ดอลลาร์ A ดอลลาร์ หนึ่ง ยกตัวอย่างการทำงานข้าม Workbook เลือก Workbook ที่เราต้องการคำนวณ จากนั้นใส่สูตรฟังก์ชัน ตามด้วยชื่อไฟล์ที่ต้องการดึงข้อมูลที่เปิดไว้ แล้วเลือกไปที่ชีตหนึ่ง ลากเมาส์คลุมเซลล์ที่ต้องการคำนวณ จากนั้นกด Enter โดยจะปรากฏผลลัพธ์ใน Workbook ที่ใส่สูตรนั้นๆ